การทดสอบที่ห้าของเทพสมุทร ท้าประลอง ผู้ปกป้องเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดของเกาะ
เริ่มจากเวลาท้าประลองผู้ปกป้องเสาศักดิ์สิทธิ์คนแรก
ท้าประลองให้สำเร็จทั้งหมดภายในเวลาสามสิบหกชั่วยามเอาชนะผู้ปกป้องเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดก็จะผ่านด่าน ไม่จำกัดจำนวนครั้งจำกัดเวลาหนึ่งปีเออ
อ๋อ
เอาชนะราชธินานามพรหมยุทธ์เจ็ดคนภายในสามวันเนี่ย
ไม่ใช่แค่ราชธินานามพรหมยุทธ์ยังเป็นพรหมยุทธ์สมุทรอีกด้วย ดูท่าการทดสอบที่ห้าจะทดสอบความสามารถรายบุคคล
อืม ข้าจูชิงเสี่ยวอ้าวกับเจ้าอ้วนต้องชนะผู้ปกป้องเสาศักดิ์สิทธิ์คนละหนึ่งท่าน เราหลงต้องช่วยพวกเราในสี่การต่อสู้ เราเราทุกคนผ่านการทดสอบนางถึงจะถือว่าผ่าน
การทดสอบที่ห้าวิปริตมากไปแล้วนะแต่เทียบกับเสี่ยวซานแล้วแค่นี้จิบจิบ
พลังของพรหมยุทธ์สมุทรทั้งเจ็ดข้าล้วนรู้จักดี ก็จะเป็นคู่ซ้อมให้พวกท่านว่าไง
เยี่ยมมากเลยล่ะขอบคุณเจ้ามากเสี่ยวไป
สิ่งแรกที่พวกท่านต้องทำคือรู้จักคู่ต่อสู้ นอกจากถังซานที่ต้องเอาชนะพรหมยุทธ์ทั้งเจ็ดเสาศักดิ์สิทธิ์การทดสอบของพวกเจ้ากำหนดไว้หรือเปล่าว่าต้องเผชิญหน้ากับใคร
ผู้ทดสอบของข้าคือพรหมยุทธ์ดารีสมุทร
ผู้ทดสอบข้าคือคนคุ้นเคยพรหมยุทธ์ม้าน้ำ
ผู้ทดสอบข้าคือพรหมยุทธ์หอกสมุทร
ผู้ทดสอบข้าคือพรหมยุทธ์วิญญาณสมุทร
พรหมยุทธ์สมุทรทั้งเจ็ดเสาศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่แกร่งที่สุดคือพรหมยุทธ์มังกรสมุทรเรียงลำดับรองลงมาจากเขานั่นก็คือหอกสมุทร มายาสมุทรม้าน้ำวิญญาณสมุทรดาราสมุทรและนารีสมุทร ไม่ว่ายังไงพวกเขาเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ย่อมห้ามดูถูกพลัง ตอนนั้น สำนักวิญญาณยุทธส่งกองทัพบุกรุกเกาะเทพสมุทร ซึ่งอยู่ภายใต้การนำของพรหมยุทธ์สมุทรทั้งเจ็ดเสาศักดิ์สิทธิ์เกาะเทพสมุทรชนะยอดฝีมือ สองพัน กว่าคนของสำนักวิญญาณยุทธจากนั้นก็ไม่มีผู้ใดกล้าคิดจะลงมือกับเกาะเทพสมุทรอีก
ข้าใส่เลียนแบบไส้กรอกกระจกเงาไปท้าประลองพรหมยุทธ์ท่านเดียวยังไม่มั่นใจเลยเสี่ยวซานต้องท้าประลองพรหมยุทธ์เสาศักดิ์สิทธิ์เจ็ดท่านภายในสามวันเลยนะ